สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม Seven Days to Die นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะฮะ เนื่องจากติดโปรเจกต์ cast เกมอื่นอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ติดโปรเจกต์หรอกติดเกมอื่นนะฮะ โอเค ก็น้องๆเรียกร้องมาว่าพี่ Seven Days to Die นะครับโอเค เราก็จะมา cast กันนะฮะ ก็ ค้างคาไว้กับคราวที่แล้วนะครับที่บอกว่าจะให้ดูว่าอัปเดตบ้านนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราทำเป็นคอนกรีตทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงนะครับดูรั้วนะฮะ นี่ รั้วก็จะมีเสริมออกมาด้านข้างแบบนี้นะฮะ ซึ่งทำให้เวลา zombie เนี่ยมาตีประตูนะครับแล้วก็ยืนยิงได้เลยเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดมันจะมีข้อเสียกับลูกซองเท่านั้นเองเนี่ยถ้ายิงโดนก็ ก็พังนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ก็คือ จิมมี่นะครับพี่ใหญ่ น้องแคลร์นะครับ แล้วก็ผมนะครับวันนั้นก็ช่วยกันทำอันนี้เนี่ย มันคือโรงเก็บมอเตอร์ไซค์นั่นเองเนี่ย ก็ดูไปดูมาก็คุยคุยกันอยู่ว่าเหมือนเมรุเผาศพ <laughs> นะครับตอนนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากจะเป็น โรงเก็บมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับมันก็ยังมีข้อดีก็คือ เป็นจุดที่เอาไว้ยิง zombie ได้ดีมากนะฮะ เฮ้ยขึ้นไปสิฟะ เฮ้ย โอเคนะฮะขึ้นมาบนนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถยิง zombie ได้ มันมาจากหลายทิศนะครับ แล้วดูพี่ใหญ่กับจิมมี่เขาปลูกต้นไม้นะฮะ โอ้เป็นทางสวยเลยนะครับ ร่มรื่นน่าเข้ามาเนี่ย ที่ วันนี้เรามีคำถามนะครับว่า สิ่งที่เราสร้างไว้นะครับอนุสาวรีย์อันนี้นะครับ น้องๆคนไหนเห็นเป็นอะไรบ้างนะครับ ให้ร่วมสนุกกันนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผม อันนี้คือรูปอะไรนะฮะ โอเค อ่ะนะครับ ให้เม้นนะครับว่ามันคือรูปอะไรนะครับไม่ไม่อย่าอย่าพิมพ์มาห้วนๆนะฮะเดี๋ยวจะเหนื่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยว นะครับ เราก็จะ เสริมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ตอนแรกเนี่ยเราทำตรงนี้เป็นแปลงปลูกพืชนะครับ ปลูกผัก แต่ว่า zombie เนี่ยมันบุกมาเยอะนะครับ แล้วก็รั้วบ้านเราเนี่ย เอ่อ เอาไม่ค่อยไหว เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็คือวันนี้ก็จะทำการเสริมด้านนอกตรงนี้นะครับ ให้เป็นคอนกรีตแบบนี้ให้หมดนะครับ เพราะเวลา zombie วิ่งมามันจะติดคอนกรีตก่อน แล้วมันจะตบก่อนนะครับ ก็ผมเสริมเฉพาะด้านหน้าอยู่นะครับ ด้านข้างเนี่ยยังไม่ได้เสริมเลยเนี่ย วันนี้ก็จะมาเสริมกันนะครับ โอเค ก็คอนกรีตนะครับ ก็จิมเขาทำมาเยอะแยะนะฮะ อ่าหมด ช่วงที่ผมหยุดไปเนี่ย รู้สึกว่าของข้าวของจะเต็มบ้านมากนะฮะ โอเค เรามีคอนกรีต mix มาแล้ว กับ gravel ขาด gravel มีคอนกรีตนี่อีก สองพัน โอเค เอามาใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ค้าไปด้วยเลยแล้วกัน gravel มี สามร้อย หินอยู่ไหนหิน อ่า มี ห้าร้อย อยู่นี่นะครับ เอา สามร้อย คืน โอเค recipe เราจะทำเป็นคอนกรีต mix นะครับ ได้ หนึ่งพัน ใช้เวลาทั้งหมด แปด นาทีครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ในตัวก็มีอีก พัน พันแปดร้อย คอนกรีตนะครับ เฮ้ย ลืมอีกแล้ว ต้องซ่อมประตูด้วยนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยว บี้เข้ามาแล้วยุ่งเลยเนี่ย โอเค เอามา สิบห้า ชิ้น เผื่อซ่อมส่วนอื่นด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องหลายรอบ เจ็ด ประตูนี้ยังไม่ใช่ไม่ใช่ขั้นสูงสุดนะครับ ต้องอีกขั้นหนึ่งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเสริมคอนกรีตให้มัน ลองดูนะครับว่า หนึ่งพันแปดร้อย จะได้ครบหรือเปล่า อุ้ย พลาด โอเคนะครับ ก็คอนกรีตที่เราทำเมื่อกี้เราเอามา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ไม่พอนะฮะ รอบบ้านเฉยๆนะครับ โอ้โห มันใช้เยอะมากนะฮะ อันนี้คือแค่ทำอันนี้ยังไม่ครบด้วยซ้ำนะครับ ก็ด้านข้างตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ยิง ก็คือปล่อย เอ๊ะ หรือว่ายิงดีวะ เพราะว่า zombie ปกติถ้ามันมาอย่างนี้มันก็จะเดินขึ้นอยู่แล้วนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดเป็น zombie คลานมันก็จะตบ ทำไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครบแล้ว ทีนี้ zombie ก็จะบุกบ้านเรายาก ทีนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งซ่อมสไปซ์บ่อยๆนะครับ เพราะว่า โอ้โห มันใช้เหล็กมหาศาลมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะขุดเหมืองที่บ้านแล้วก็ตาม เออ ใช่ ผมลืมอัปเดตไปว่าเราขุดเหมืองแล้วนะครับ ใช่เลย ใช่เลย อย่างนี้ต้องนำเสนอเนี่ย โอ้ย ทำไมไฟมันสว่างจังวะ โอเค เดี๋ยวให้ดูเหมืองนิดนึงเนี่ย เย้ เราขุดใต้บ้านเลยเนี่ย แบบว่าโคตรเท่นะครับ นี่ คือตอนแรกน้ำมันเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราก็ค่อยๆเอาถังนะครับ bucket ธรรมดา อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเห็นได้ไหนวะ อันนี้นะครับ bucket ธรรมดา ก็คือเรา มันก็ craft ได้จากเหล็กที่เป็น forged iron นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเป็น bucket ธรรมดา แล้วก็มาตักน้ำนะครับ ก็เล่นกันสี่ สี่คนนะครับ ตักน้ำแล้วก็วิ่งไปเทข้างนอก นี่นะตักไปเรื่อยๆครับ วิทย์เทียหน่อย เทียหน่อย เทียหน่อยครับ น่าจะวิ่งไปคนละไม่ต่ำกว่า สามสิบ รอบนะฮะ สามสี่สิบ รอบได้นะครับ แล้วก็ โอ้เยอะครับ แล้วก็นี่ไง ก็ขุดบ่อไว้ ทำเป็นบ่ออย่างนี้นะครับ ก็เอาน้ำข้างในข้างใต้บ้านนั่นแหละมาเทนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูเหมืองกันนิดนึงเนี่ย นี่เลย กว่าจะขุดได้นี่คือนานมากนะครับ คือมันลึกจริงๆ ถ้าน้องๆคนไหนติดตามดูตั้งแต่ episode ที่หนึ่งนะครับ ก็ จะรู้เลยว่า map เดิมนะครับ ที่เป็น map อ่านานารีฟอะไรสักอย่างนะฮะ map นั้นเนี่ย มันไม่ลึกขนาดนี้นะครับ อันนี้พอเป็น map map random ไอ random gen เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลึกกว่าเดิมประมาณเท่าตัวนะครับ ซึ่งขุดนานมากแล้วตอนนั้นยังไม่มีเครื่องเจาะนะครับ ใช้ นี่แหละครับ ใช้ steel pickaxe โอ้โห ขุดกัน ผมนี่ขุดจนมือหงิกเลยนะฮะ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้นะครับ ก็จะถึงพื้นนะครับ ดูนะฮะ ยาวไหม <laughs> โอเค ลงมาถึงแล้วนะฮะ นี่เลย เหมืองก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ วิ จิมเขาเอามานี่สร้างมาเพิ่มแล้วเนี่ย ดีเลยนะครับ ก็เวลาเราขุดปุ๊บหินอะไรมันเต็มเราก็มาใส่ในนี้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นบนบ่อยๆ โอ้โห โบหมดเลยเว้ยเฮ้ย นี่นะครับ เห็นสีแปลกๆก็จะเป็นแร่นะฮะ เห็นไหม อันนี้ก็ได้โค้นะครับ ได้โค้ กับเหล็ก อันไหนวะ ต้องจริงๆแล้วต้องไฟมันสว่างไปนะครับ จริงๆต้องใช้หมวก หมวกคนเหมืองนะฮะ ผมใส่อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อ่า อ้าว หมวกแตกเหรอ กำ โอ้ย ถุงมือก็จะพังแล้ว นี่นะฮะ ก็ เท่าที่ผมลองดูคือแร่เนี่ย มีเยอะเลย เห็นไหมฮะ นี่แหละ โคอีกแล้ว อืม โค อันนี้เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเสียงแบบนี้ นี่มีลีดด้วยนะครับ คือผมเคยเล่นแมปนี้มาครั้งหนึ่งนะครับ แมป แมปที่เป็น Random Gen นะฮะ แต่ว่าพอเล่นแล้วผมรู้สึก เฟลมาก ก็คือครั้งที่แล้วที่เล่นเนี่ย ขุดลงมาจนถึงพื้นโลกนะฮะ แบบ ลึกที่สุดแล้วอ่ะ มัน อันนี้คือยังไม่สุดนะครับ อันนี้คือผมยัง ยังขุดไม่สุดฮะ นี่ครับ คือผมหยุดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเจอแร่แล้ว ก็คือผมเหนื่อย <laughs> เอาจริงๆครับ โห มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ ขุดหลายชั่วโมงจนแบบมือผมปวดหมดอ่ะ นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยมัน อันเดิมแมปเดิมนะครับ แมป Random Gen นี่แหละ แต่เล่นคราวที่แล้วนะครับ ที่เล่นกับขวัญเลยนะครับ กับขวัญกับ พี่ใหญ่นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ย ผมขุดลงมาจนถึงชั้นล่างสุดละ จนถึงพื้นโลกเลย ขุดมันขุดไปต่อไม่ได้ละ แต่มันไม่เจอแร่เลยครับ ก็คือไล่วนหายังไงก็ไม่เจอเนี่ย แต่ว่าครั้งนี้ เหมือนจะยังมีดวงมีโชคอยู่บ้างนะครับ โอเค ก็นอกจากนี้นะครับ จิมเขาก็บอกด้วยว่ามันมีเหมืองที่เป็นน้ำมันด้วย ก็คือเหมืองเหมืองที่เป็นฟอสซิลนะฮะ คือขุดมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็นฟอสซิลครับผมก็ เอาฟอสซิลเนี่ยมามาทำให้เป็นน้ำมันอีกทีหนึ่ง โอเค ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่มีปัญหาเรื่องกระสุนปืน เลยนะฮะ เพราะว่าเรามีเหมืองแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ blast นะครับ ก็คือเป็น พวกถ้วยรางวัลอะไรพวกนี้เนี่ยครับ ก็คือขุดแล้วมันไม่เจอ แต่ในวิกิเนี่ย เท่าที่ผมเห็นคือ blast เนี่ยมัน มันมีอยู่นะครับ ใต้ดิน แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันโซนโซนไหน ต้องขุดไปตรงที่ไหนนะครับ ถึงจะเจอ แต่ว่า อย่างเช่นจิมก็เจอแหล่งน้ำมันแล้วนะครับ ฟอสซิลนั่นเอง โอเค ก็ blast ตอนนี้เราก็ต้องอาศัยอย่างเดียวคือวิ่งไล่เก็บเอาตามเมืองนะฮะ พวกถ้วยรางวัล พวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับ ถ้วยขยะทั้งนั้นนั่นนู่นนี่นะครับ เยอะแยะ ก็ มอไหนมี blast บ้างนี่ครับ blast มี สองหมื่นสี่พัน ซึ่ง เอาจริงๆคือเหลือเฟือครับ ทำกระสุนได้แบบมหาศาลมาก เพราะว่าจริงๆเราเราเก็บมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ด้วยเนี่ย ดูสิ ดูสิ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ของบ้านของเรานะฮะ ก็น้องๆคนไหนนะครับ อยากจะเล่น กับผมนะฮะ Seven Days to Die นะครับ ก็ ก็ขอให้แบบเล่นจริงๆนะครับ จริงๆจังด้วย แล้วก็ ขอให้โตหน่อยนึงนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะฮะ <laughs> ก็ติดต่อมาได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงก็ ถ้าจะเล่นด้วยกันอีกทีเนี่ย อาจจะรีเซิร์ฟใหม่ไปเลยนะครับ คือเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าก็มีหลายๆคนก็อยากจะเล่นด้วยกันนะฮะ ก็มาเล่นด้วยกันพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้ แคสอะไรสอน รายละเอียดตรงไหนเกี่ยวกับ Seven Days to Die นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ